เรื่องเล่าข้างกองไฟตั้งห้างกลางป่าลึกพบเสือสมิงเมื่อสมัยที่คุณวินัยยังเป็นเด็กอยู่นั้นคุณวินัยเล่าว่าในยามค่ำคืนคุณพ่อของคุณวินัยจะนั่งเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังในบางครั้งก็จะมีคนเท่าคนแก่มาร่วมสารเสวนาด้วยจนดึกดื่นค่นคืนกันเลยทีเดียว เรื่องราวส่วนใหญ่ถ้าหากไม่ใช่เป็นตำนานโบราณหรือเป็นเรื่องที่เล่าสืบกันมาในหมู่บ้านก็จะเป็นเรื่องของคนโน้นบ้างคนนี้บ้างพ่อของคุณวินัยถือได้ว่าเป็นนักเลงเก่ามาแต่รุ่นโบราณแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปแต่ท่านก็ยังไม่เคยทิ้งลายเสือเก่าไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าลักษณะต่างๆที่ใครมองดูแล้ว ก็จะกลัวเกรงทันทีอย่างไม่มีเหตุผลซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณพ่อของคุณวินัยบอกว่ามาจากคาถาหัวใจราชสีที่คุณพ่อของคุณวินัยจะท่องทุกครั้งเมื่อยามที่พบปะกับใครจึงทำให้คนอื่นเกรงขามในบรารมีเรื่องนี้เป็นที่กังขากันต่อมาว่าถ้าหากคนเราได้ท่องคาถานี้แล้ว จะทำให้คนเกรงอกเกรงใจหรือว่ามีหัวใจราชสีจริงหรือคําตอบนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าบุคคลนั้นมีความเป็นมาอย่างไรด้วยอย่างคุณพ่อของคุณวินัยเองนั้นมีหลายคนเคยเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นนักเลงเก่าที่สมัยหนุ่มก็ไม่ค่อยจะยอมใครเหมือนกันนักเลงรุ่นเก่า มักจะร่ำเรียนศึกษาวิทยาคมควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่จะได้อยู่ยงคงกับพันชาตีเรียกว่าถ้าหากฟันแทงไม่เข้าก็จะทำให้กลายเป็นที่เกรงขามของคนทั่วไปว่างั้นเถอะแต่สำหรับคุณพ่อของคุณวินยัยท่านไม่ได้ไปเรียนวิชามาจากที่ไหนไม่ได้สักยันให้ตัวลายแต่ท่านก็มีของดีอยู่หลายอย่างซึ่งในตอนหลังนั้น ของขลังของท่านหลายสิ่งนี้ก็มีบ้างที่สูญหายหลังจากที่ท่านเสียชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่คุณวินัยยังจําได้จนบัดนี้ก็คือของเก่าที่วางอยู่บนหิ่งนั่นก็คือวัวธนูหรือควายธนูสีทองอมดําซึ่งมองดูแล้วน่าเกรงขามพ่อของคุณวินัยได้สั่งห้ามอย่างจริงจังว่า ห้ามใครจับหรือว่าแตะโดยเด็ดขาดวัวธนูตัวนี้ท่านเล่าว่าเป็นของเก่าแก่ที่มีมาแต่สมัยคุณทวดไม่ทราบเหมือนกันว่าได้มาอย่างไรหรือได้มาจากไหนหลังจากที่คุณปู่เสียชีวิตไปท่านก็มอบให้สืบทอดกันมาพร้อมทั้งตำหลับตำลาที่เกี่ยวกับบัวธนูด้วยคุณพ่อของคุณวินัย เล่าถึงเรื่องราวของโัวธนูตัวนี้ที่มีประสบการณ์หลายด้านซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นคล้ายกับตำนานของหมู่บ้านเพราะว่าสถานที่เราอยู่นั้นเป็นบ้านป่าชนบทอยู่ห่างไกลตัวเมืองผู้คนมีอาชีพหาของป่าออกมาขายซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเข้าป่าล่าสัตว์หรือไม่ก็ต้องเข้าป่าไปลึกๆเพื่อเก็บของป่าอย่างลังพึ่งออกมาขาย เมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นไม่เหมือนกับป่าเดียวนี้ที่มองดูโปร่งสวยงามน่าเที่ยวแต่ป่าเมื่อครั้งกะบน,น้นลกทึบเต็มไปด้วยแมกไม้และเถาวัลย์หรือลึกเข้าไปนั้นก็เป็นป่าดิบที่เต็มไปด้วยอันตรายคุณพ่อของคุณวินัยเล่าให้คุณวินัยฟังว่าครั้งหนึ่งท่านเคยออกไปนั่งห้างเพื่อยิงเก้งยิงกวางไม่ใช่เอามาขาย แต่เอามาทำอาหารกินกันในหมู่บ้านซึ่งก็มีเพื่อนบ้านติดตามเข้าไปด้วยกันสองคนเพื่อให้ตรงตามตำลาที่ว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่สมคนไปสบายอะไรทำนองนี้หลังจากที่เดินเข้าป่าลึกโดยใช้เวลาเดินไปกว่าค่อนวันก็ถึงน้องน้ำแห่งหนึ่งที่มีป่งดินเกลือซึ่งสัตว์ป่า จะชอบมากินอยู่เสมอเพราะจะทําให้พวกมันได้รับแร่ธาตุโซเดียมเข้าไปทําให้ร่างกายไม่อ่อนแอและท่านก็บอกว่าถ้าหากจะล่าสัตว์ให้ได้ก็ต้องไปดักที่ริมน้องน้ําหรือไม่ก็แถวโป่งนี่แหละวันนั้นทั้งสามคนช่วยกันสร้างห้างสำหรับพักค้างคืนที่บนต้นไม้ ที่ต้องสร้างแบบนี้ก็ด้วยเหตุที่ว่าห้างอยู่ที่สูงจะเป็นการป้องกันสิ่งที่จะมารอบทำร้ายโดยไม่ทันระวังตัว 3. ก็คือช่วยกำลังตัวเองไม่ให้สัตว์ที่มากินน้ำรู้ตัวว่าถูกซุ่มล่าอยู่ในคืนนั้นหลังจากที่ได้กินข้าวปลาอาหารกันเรียบร้อยแล้วและสร้างห้างพอที่จะนอนพักได้แล้วทั้งสมคนก็ผลัดกันอยู่เวร เพื่อเฝ้าดูว่าจะมีสัตว์ตัวไหนลงมากินโป่งหรือกินน้ำบ้างล่วงเข้าสองยามกว่าคุณพ่อของคุณวินัยบอกว่าขณะที่นอนหลับอยู่นั้นท่านก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อปรากฏว่ายามที่ท่านชอบสะพายติดตัวและวางอยู่ที่บนหัวนอนนั้นเคลื่อนไหวขยุกขยิกจนมาชนเข้ากับใบหน้าของท่าน ทําให้ต้องเลืมตาขึ้นมาทันทีที่ตื่นขึ้นและดูว่าเพื่อนร่วมทีมที่ติดตามมาด้วยกันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างคนหนึ่งนอนหลับคุดคค้อยู่ข้างๆเพราะเพิ่งจะเปลี่ยนเวรกันแต่คนที่อยู่เวรน,นั้นกลับหายตัวไปไหนไม่มีใครรู้ปกติเมื่อขึ้นไปอยู่บนห้างแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่พลานทุกคนจะต้องจดจำไว้ ก็คืออย่าลงจากห้างในยามค่ำคืนเด็ดขาดเพราะอาจจะมีอะไรซุ่มเล่นงานเอาได้ง่ายๆเมื่อเห็นเพื่อนร่วมทางหายไปคุณพ่อของคุณวินัยก็รู้สึกกังวลขึ้นมาทันใดแต่จากการสั่นไหวของต้นไม้ทำให้ท่านต้องชะโงกหน้าลงไปมองดูก็เห็นว่าเพื่อนคนนั้นกำลังไต่พระองค์ที่พลาดเอาไว้ ลงไปข้างล่างอย่างช้าๆเมื่อมองดูข้างล่างห่างออกไปสัก15หลาก็เห็นว่ามีแสงไฟวับวับ,วบแบมๆส่องสว่างอยู่คุณวินัยบอกว่ายังจำถึงคำบอกเล่าเรื่องราวในตอนนี้ได้ดีจากปากของลุงเชยเพื่อนคนหนึ่งของพ่อซึ่งเกือบจะตายพ่อเสือสมิงในคราวนั้นว่า ถ้าหากพ่อของหนูไม่ช่วยเอาไว้ลุงก็คงกลายเป็นเหยื่อของมันไปแล้วแหละลุงเชยเล่าว่าขณะที่ท่านกำลังนั่งเฝ้ายามอยู่เวียนนั่นเองสายตาก็มองไปเห็นแสงไฟแวบๆบแบบแวบมบแบบออกมาจากพุ่มไม้ในตอนแรกก็สงสัยว่ามีใครมาทำอะไรแถวนี้แต่พอดูอีกที คนที่มานั้นก็คือเมียของแกนั่นเองที่ถือคบใต้มาจากบ้านเมื่อมาถึงก็มายืนกวักมือเรียกแกอยู่ไว้ให้ลงไปรับเอาห่อข้าวที่หิ้วมาด้วยในตอนแรกลุงเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเมียของตนมาทำไมเพราะเข้าป่ามาถึงตรงนี้ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆเดินกันเป็นค่อนวันเลยทีเดียว แต่พอเห็นแกหิ้วของมาให้ก็คิดว่าน่าจะเอาข้าวมาส่งเพราะเราไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาด้วยเลยนอกจากเกลือกับไม้ขีดไฟแล้วตอนบ่ายก็ยิงนกได้เอามาย่างกินกันไปเป็นอาหารเย็นกินกับข้าวเหนียวที่ใส่กระติบมาด้วยคุณพ่อของคุณวินัยเล่าว่าลุงเชยลงไปเกือบจะถึงพื้นอยู่แล้ว พ่อได้ปลุกให้เพื่อนอีกคนตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในสายตาของท่านเห็นว่าผู้ที่มานั้นไม่น่าจะเป็นเมียของลงเชยเพราะว่าหนทางระหว่างหมู่บ้านกับกลางป่าแห่งนี้ก็ไกลโขอ,อยู่เมียแกจะเดินมาถึงได้อย่างไรที่สำคัญถ้าหากจะเอาเข้าวมาส่งทำไมมาถึงเอาดึกเดินป่านี้ ทำไมไม่มาตั้งแต่หัวค่ําผู้หญิงกลัวกลางคืนจะตายไปไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่แต่ท่านก็ไม่มั่นใจนักจึงปลุกเพื่อนขึ้นมาเพื่อช่วยดูกันให้แน่ชัดว่าสิ่งที่ท่านคิดนั้นตรงกับความคิดของเพื่อนหรือไม่เพื่อนร่วมทางผู้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลได้มองลงไปแล้วก็ตัดสินใจในนาทีนั้นว่า เสือสมิงไม่มีทางเลือกอื่นใดคุณพ่อหยิบเอาปืนที่บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วขึ้นมาประทับบ่าในขณะที่สองคนข้างล่างกำลังเคลื่อนไหวเข้าหากันอย่างช้าๆจูๆ่ๆก็เหมือนฟ้าผ่าขึ้นมาอย่างกระทันหันเมื่อปืนยาวกระบอกนั้นคำรามก้องดังเปลี้ยง คบไฟจากใต้ที่เมียของลุงเชยถือมาด้วยปลิวกระจายไฟดับวูบพร้อมกับเสียงกรีดร้องดังขึ้นหวยหวนแต่มันไม่ใช่เสียงคนหากแต่ดังโฮกฮากเป็นเสียงเสือคำรามพร้อมกับลาวป่าแถวนั้นสั่นไหวเป็นแทบๆตอนนั้นลุงก็เดินจะไปถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว ตอนที่เสียงปืนดังขึ้นตอนแรกลุงเองก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าข้างบนยิงปืนกันทำไมแต่พอได้ยินเสียงร้องดังโหกขึ้นเท่านั้นลุงก็เพ็นแนบลนลานขึ้นมาข้างบนทันทีตอนที่ลงนี่ใช้เวลานาน,านกว่า10นาทีนะแต่ว่าตอนที่ตกใจกลัวปีนขึ้นมานี่ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นมาได้อย่างไรไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำมัง้ง ลุงเฉยเล่าให้ฟังพร้อมกับหัวเราะชอบใจคุณพ่อของคุณวินัยเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เลือกยิงคบใต้ที่คนนั้นถือมาก็ด้วยเหตุที่ว่ามีเคล็ดลับสำหรับคนที่จะจับเสือสมิงให้ได้นั่นก็คือว่าถ้าหากจะยิงเสือสมิงให้ตายก็ให้ยิงตรงสิ่งของที่มันถือมาเพราะว่านั่นคือหัวใจของมัน ส่วนที่เราเห็นทั้งหมดนั้นคือภาพลวงตาที่มันบันดาลให้เกิดขึ้นเท่านั้นซึ่งในจุดนี้คุณพ่อบอกว่าอาจเป็นเคล็ดลับจริงข้อหนึ่งแต่อีกข้อหนึ่งก็คือว่าไม่มีใครแน่ใจได้ว่าผู้ที่มาหาในยามค่ำคืนนั้นเป็นเสือสมิงจริงหรือไม่อาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้ดังนั้น การที่บอกให้ยิงตรงสิ่งของที่เขาถือมาก็เพื่อที่จะทดสอบว่าผลจะออกมาอย่างไรอย่างน้อยถ้าหากว่าคนที่มาหาเราไม่ใช่เสือสมิงก็จะไม่ได้รับอันตรายเพราะคนยิงเล็งไปที่สิ่งของไม่ใช่คนแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เชื่อกันนั้นเป็นความจริงเสือสมิงก็จะถูกยิงเข้าหัวใจพอดี แต่เสือสมิงตัวนี้ไม่ตายมันหนีไปได้พร้อมกับเสียงร้องคำรามลั่นไปทั้งป่าสกดทุกเสียงให้นิ่งเงียบเพราะความเกรงขามและดูเหมือนว่ามันเฝ้าวนเวียนอยู่อย่างนั้นทั้งคืนเพื่อที่จะหาทางขึ้นมางาบเอาพานป่าเหล่านั้นไปเป็นอาหารให้ได้พ่อของคุณวินัยไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะถ้าขืนเป็นแบบนี้ มีหวังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่ในที่สุดพ่อของคุณวินัยก็ล้วงเอาสิ่งของสิ่งหนึ่งออกมาจากย่ามของท่านและสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ทำให้ย่ามสันพับๆับเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองคุณพ่อของคุณวินัยหยิบเอาวัวธนูสีทองแดงอมดำออกมาลุงเชยเล่าว่า ท่านถึงกับคนลูกสู้เมื่อมองเห็นพ่อของคุณวินัยยกวัวธนูขึ้นจะหลดศีรษะพึมพำคาถาตามที่ได้รับการสอนมาจากคุณปู่ทำปากขมุบขมิบก่อนที่จะค่อยๆแต่ลงไปตามพระองค์ของต้นไม้จนได้ระยะหนึ่งแล้วก็ปล่อยวัวธนูนั้นออกไปพร้อมกับบอกว่าเอามันเลยลูก คลิปตานั่นเองวัวธนูทองแดงก็ขยายตัวขึ้นมาใหญ่ยักษ์พุ่งปาดออกจากโคนต้นไม้ท้าโถมใส่เสือสมิงที่ซุ่มตัวอยู่ในพุ่มไม้นั้นเสียงกู่ร้องก้องไปทั้งลาวป่าลาวกับว่าโกรธแค้นกันมาไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติตอนนั้นมืดมากมองไม่เห็นอะไรรู้แต่ว่ามีเงาใหญ่คล้ายควายคล้ายวัวพุ่งออกไปสู้กันนัวเนียไปหมด ทุกคนที่อยู่บนห้างหายใจแทบไม่ทั่วท้องจนกระทั่งได้ยินเสียงเสือร้องบาดเจ็บ้อยหวนนั่นแหละพ่อของหนูจึงได้บอกว่านอนกันได้แล้วทีนี้ไม่ต้องกลัวไอ้โทนมันจะฝ้อเราที่ข้างล่างเองลุงเชยเล่าให้ฟังและยังเล่าต่ออีกว่าเช้าตู่ของวันนั้นเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าราวป่าแถบหนึ่งแหลกละเอียด ต้นไม้หักค่นเป็นแนวเพราะล่องรอยของการต่อสู้ของสัตว์ทั้งสองเมื่อคืนนี้และไม่ไกลออกไปจากต้นไม้ที่ตั้งห้างเท่าไรนักเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนอนไส้ทะลักตายเพราะถูกแทงเข้าที่ท้องอย่างจังไม่ไกลจากที่ตรงนั้นมากนักวัวธนูสีทองแดงยืนอยู่ตัวเท่ากำปั้นเท่านั้น ไม่ใช่ใหญ่ยักษ์อย่างที่มองเห็นเมื่อคืนนี้นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์เสือสมิงที่เรามักจะได้ยินจากผู้หลักผู้ใหญ่เล่าให้ฟังอยู่เสมอในยามค่ำคืนที่มีการนั่งผิงไฟล้อมวงคุยกันแม้ว่าเสือสมิงอาจเป็นแค่เรื่องราวที่เล่าขานกันมาแต่สมัยโบราณโดยปราศจากข้อพิสูจน์ความจริง แต่ถ้าว่าแม้ทุกวันนี้เรื่องราวของมันก็ยังเต็มไปด้วยความลึกลับและแฝงด้วยเสน่ห์ที่น่าสะพึงกลัวซึ่งซ่อนอยู่ท่ามกลางเงาเมืดของขุนเขาและพงไพเรื่องเล่าข้างกองไฟของพลานป่าก็มีเพียงเท่านี้ขอสวัสดีทุกท่านครับ